บ๊ายบาย <laughs> โอเค กินแล้ว พอได้อยู่ คือถ้าใครมา คือจะมอง อ๋อ จะเห็นนี่ ความจริงมันเขียนว่าแคนตันพาราไดซ์นะ แคนตันพาราไดซ์ อ๋อ อันนั้นไงคือพาราไดซ์ฮอตพอตโอเค มองไม่เห็น ตอนที่เดินมาตอนแรก อันนี้ โอเค แล้วก็เดินขึ้นลิฟต์ไปชั้น2โอเค เนี่ย เห็นป่ะ พาราไดซ์ฮอตพอต โอเค ได้ลองแล้ว ก็ รวมแล้วก็ประมาณ320 บาท320 บาทประมาณนี้แหละ ไม่ก็ถือว่า ไม่แพงมากแต่ว่าไม่อยากกินเยอะเพราะว่า มันไม่ได้อยู่บ้านไม่อยากกินเยอะไม่อยากกินให้มันแน่นท้องโอเคก็กินแค่พอรู้พอ ก็ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้าน ก็ เดี๋ยวเรากลับทางนี้